สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมองไทยมองเทศกับดิฉันชัชรักษ์นนท์สามารถค่ะ ประเด็นในรายการวันนี้ นโยบาย กับพรรคการเมืองค่ะ วิทยากรรับเชิญวันนี้ ท่านทนายพิชาวิจิตรศิลป์ค่ะ ขอต้อนรับท่านทนายพิชาวิจิตรศิลป์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ สินค้าสนับสนุนรายการวันนี้นะคะ คือสมุนไพรสูตรดร.วิบูลย์ค่ะ ท่านหญิงท่านชายอยากให้สวยให้หล่อ ท่านสามารถใช้สมุนไพร ลดไขมันสูตรดร.วิบูลย์ได้นะคะค่ะ ใช้ประจำ7วันเห็นผลค่ะ ไม่มีผลข้างเคียง ไม่เป็นอันตราย ใช้ได้ทั้งหญิงชาย ท่านที่มีไขมันเยอะมีพุง ท่านสามารถที่จะใช้สมุนไพรนี้ได้ เป็นอย่างดีเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0837051234 และอีกเบอร์หนึ่งนะคะ 0837061234 นะคะค่ะ รายการ ของเราวันนี้เราจะมาคุยประเด็นกันเพื่อจะหาทางออกหรือจะสนทนากันเพื่อให้ได้ความให้ท่านผู้ชมได้รับความรู้นะคะท่านอาจารย์คะวันนี้การหาเสียงของพรรคการเมืองนะคะ หลายๆพรรค ก็ต่างก็ดูเหมือนว่าจะ ใช้ เวลา ซึ่งจะเหลือเวลาน้อยมากนะคะอาจารย์ก็คงจะประมาณ17วันได้ค่ะแล้วก็ เหลือเวลาอีก17วันแล้วก็เลือกตั้งทั่วไปก็คือวันที่3กรกฎาคมนะคะเลือกตั้งล่วงหน้าก็คือวันที่26มิถุนายนนะคะค่ะท่านอาจารย์คะเราคงจะ ต้องมาสนทนากันเรื่องนโยบายกับพรรคการเมืองเพราะว่า ตอนนี้ สิ่งที่พรรคการเมืองจะนำมาเสนอหรือว่าขายให้กับประชาชน ก็คือนโยบายนะคะแต่ว่าวันนี้หน้าที่หลักๆของพรรคการเมืองก็คือต้องเสนอแนวทางในการที่จะ นำมาบริหารกิจการบ้านเมืองหากได้รับการเลือกตั้ง เข้ามาเป็นตัวแทนของประชาชนแล้วเขาก็จะต้องทำนโยบายของเขาเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนให้สูงสุดด้วยเหตุนี้เองการหาเสียง ในการเลือกตั้งจึงมีการสัญญา และก็ อ้างถึงนโยบายต่างๆที่จะให้ประชาชนตัดสินใจในการที่จะเลือกนะคะ การสัญญานโยบายต่างๆนี่การที่ออกมาบอกกับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นนโยบายด้านเศรษฐกิจด้านการเมืองหรือว่า หลายๆด้าน นะคะพรรคการเมืองต่างๆก็จะนำเสนอ เราก็จะได้พูดคุยกันถึงนโยบายต่างๆค่ะอาจารย์คะ
ครับ
วันนี้พรรคการเมืองที่ เรา เห็นว่ามีการแข่งขันกันอยู่ประมาณสัก10พรรคได้ใช่ไหมคะอาจารย์ที่มีนโยบายหรือว่าที่มี
ที่มีโอกาสที่จะบริหารประเทศเป็นพรรครัฐบาล
ค่ะ ค่ะที่มีโอกาสใช่ไหมคะ ค่ะแล้วอาจารย์คิดว่านโยบายต่างๆที่เขานำเสนอค่ะอย่างเช่นเขาบอกว่า
ครับ
จะให้ค่าแรง300บาทเลยทันทีที่เข้ามาบริหารหรือว่าจะประกันราคาข้าวใน
ครับ ครับ
ราคา 15,000 ต่อเกวียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะประกันราคาข้าวนะคะอาจารย์คิดว่าจะทำได้ไหมคะ
ครับ คือตอนนี้นะฮะเราต้องพูดถึงว่าเขาใช้นโยบาย แบบไหนอย่างไร
ค่ะ
นะฮะ แต่ก่อนนี้นะครับพรรคไทยรักไทยเคยใช้ นโยบายของประชานิยม
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ก็ถูกโจมตีจากหลายพรรคการเมืองนะครับพอพรรคไทยรักไทยเนี่ยถูกยุบไปนะครับ มาเป็นพลังประชาชนก็ยังใช้
ค่ะ
สืบทอดกันมานะฮะแล้วพรรคเพื่อไทยนี่ก็ยังคงใช้เรื่องประชานิยมนะครับต่อมานี่
ค่ะ
มีหลายพรรคการเมืองนะครับ เคย บอกว่าจะทำได้หรือ
ค่ะ
นะฮะถ้านโยบายอย่างนี้ทำได้จริงอะไรได้จริงเนี่ยมันก็ดีนะครับแต่ว่ากลัวจะทำไม่ได้แต่พอ
ค่ะ
พรรค ไทยรักไทย
ค่ะ
พรรคพลังประชาชนทำได้จริงๆนะครับ แล้วก็พรรคเพื่อไทยนี่ก็ชู นโยบายประชานิยมต่อ
ค่ะ
นะฮะว่าจะสานต่อ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยถามว่า พรรคการเมืองที่ลง สมัครส่งคนสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะครับคราวนี้เนี่ยก็มีอย่างพรรคประชาธิปัตย์มั่งพรรค
ค่ะ
ชาติไทยพัฒนามั่งพรรคไอ้พัฒนาเพื่อแผ่นดินมั่งอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
รักสันติ
รักสันติหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
หนีไม่พ้นประชานิยม
อืมคือจริงๆแล้วทุกพรรคที่เสนอตอนนี้ก็คือจะเน้นประชานิยมใช่ไหมคะ
นะครับ ครับยอมรับ
อ๋อ
ว่า ไอ้ นโยบายประชานิยมเนี่ยทำได้จริงนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง โดยเฉพาะไอ้เงินกองทุนหมู่บ้านเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
ที่ทำมาเนี่ยตอนผมไปจัดไอ้รายการวิทยุ
ค่ะ
รวมใจไทยเพื่อไทยเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยนะฮะที่จังหวัดปทุม
ค่ะ
ผมก็ได้รับสายจากเจ้าของโครงการ นะครับผู้ที่ทำโครงการในท้องถิ่นในหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเขาบอกว่าเนี่ยว่าของเขาได้มาล้านหนึ่งเนี่ยนะ
อืม
ปัจจุบันเนี่ย มา2 ปีเนี่ยเขามีเงินเหลือเป็น5 ล้าน
ค่ะ
นะครับมันพอกพูนขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ว่า ไอ้นี่ มีหลายท่านบอกว่านี่ เสร็จแล้วมันสูญเสียสูญหายอะไรต่อมีอะไรมันไม่เกิน
ค่ะ
5% ดีกว่าทางธนาคาร
อืม คือก็ยอมรับว่ามันมีเล็ดลอดไปบ้าง
ครับมีเล็ดลอดอยู่บ้างแต่เขาแก้ไขได้
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับเขาแก้ไขได้เพราะ เขาเห็นหัวนอนปลายเท้าของคนที่จะมาขอกู้เงิน
อืม แล้วก็การทำของเขาก็คือมีการค้ำประกันกันในกลุ่ม
ถูกต้อง
อืมถ้าเกิดสามคนนี่ค้ำกันเองถ้าเกิดมีใครคนใดคนหนึ่งหายไปสองคนนี่ต้องรับผิดชอบใช่ไหมคะ
สองคนก็รับผิดชอบเขาก็ยินดีที่รับผิดชอบเงินมันถึงไม่หายเงินมันถึงพอกพูนคือระบบการเข้าสู่
อ๋อ ค่ะเป็น อ๋อเป็น ค่ะ
แหล่งเงินทุนนี่นะ
ค่ะ
ตั้งแต่มีประชานิยมขึ้นมานี่นะบอกว่า ดีเหลือหลาย
ค่ะ
เพราะว่าอะไรนะถ้าเกิดว่าไป กู้ เงินในระบบหรือนอกระบบนะฮะดอกเบี้ยมันสูงเสร็จแล้วเนี่ยไปกู้ไอ้ในระบบนั่นนะสมมุติอย่างธนาคารเอกชนหรือธนาคารของรัฐอย่างนี้นะมันดอกเบี้ยก็ยังสูงอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับเสร็จแล้วเนี่ย การที่จะเข้าไปกู้เนี่ยจะต้องมีสิ่งของไปค้ำประกัน
อืม ค่ะ
นะครับหรือไม่ถ้าเขาไม่เชื่อเครดิตคุณก็ต้องหา
อืม
คนไปค้ำประกัน
ค่ะยุ่งยาก
ยุ่งยากมากๆนะฮะพิ
อืมค่ะ อืม
ธีการของ
ค่ะ
ทางธนาคารต่างๆเนี่ย
อืม
แต่กองทุนหมู่บ้านเนี่ย เพียงแต่เอาบุคคลเข้าไปค้ำ
ค่ะ
ไม่มีพิธีรีตองมาก
อืม
แล้ว ผมเองนี่เคยเป็นที่ปรึกษาของธนาคารหลายๆแห่งนะ
ค่ะ
ใหญ่ๆนี่แหละนะครับแต่ไม่เอ่ยชื่อเขานะฮะ
ค่ะ
ในคราวเดียวกันเนี่ยนะฮะตั้งแต่ผมทำคดีธนาคารมาเนี่ย ผมเห็นนะครับตอนธนาคารปล่อยสินเชื่อเนี่ย
ค่ะ
เขาจะปล่อยสมมุติว่าสินเชื่อ ที่เขาเอาไปจำนองจำนำนะหรือว่าให้คนค้ำอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
ค่ะ
เขา ตีหลักทรัพย์ ให้อย่างสูงไม่เกิน
อืม
50%
ค่ะ
แต่เวลา พอลูกหนี้นะครับซึ่งเคยส่งดอกเบี้ยส่งเงินต้นมาบ้าง
ค่ะ
หรือว่า ส่งดอกเบี้ยจนท่วมต้น
อืม
นะจนท่วมเงินต้นเสร็จแล้วเนี่ยพอไปผิดนัดผิดสัญญากับธนาคาร
ค่ะ อืม
ในช่วงวิกฤตการณ์ของฟองสบู่แตกในคราวนั้นนะ
ค่ะ
กับเวลาฟ้องร้องเนี่ย
อืม
ไปคิดเขา 100%
อืม
นะฮะ แล้วกรณีที่มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะครับไป
ค่ะ
ยุบบริษัทเงินทุนน่ะ เงินทุนหลักทรัพย์อ่ะ
อืม ค่ะ
56 ไฟแนนซ์น่ะ
อ๋อ
ปรากฏว่านะ ไปออกกฎหมายแล้วก็ให้คนต่างชาติมาเทคโอเวอร์
ค่ะ
คราวนั้นน่ะเป็น 7-8 หมื่นพันล้านนะ
อืม
เสร็จแล้วทีนี้เวลาเขาซื้อ 15% แต่พวกไอ้
ค่ะ อืม
ชาวต่างชาติที่มาซื้อเวลามาไล่เบี้ยเอากับไอ้ลูกหนี้เนี่ยมันคิด
ค่ะ
100% หรือ 100 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ
อืม คือเขาซื้อไปถูกแต่เวลาเขามาเก็บกับเราเนี่ยเขาจะเหมือนกับบีบ
เขาเต็มที่
ค่ะบีบให้เราต้องจ่ายแพงๆ
นะฮะ ต้องจ่าย
อื
แพงๆเพราะฉะนั้นนี่ว่า
ม ค่ะ
ไอ้ เรื่องของ การเสนอนโยบายประชานิยมเนี่ยเป็นที่ยอมรับ
ค่ะ อืม
แล้วก็พยายามที่จะทำต่อสานต่อให้ได้ไปไปมาในพรรคอื่นๆก็ลอกเลียนแบบเขานะฮะ
ค่ะ ค่ะ แต่ก็ลอกได้ไม่ใช่เหรอคะถ้าเกิดสมมุติว่า
ก็ดีลอก
ถ้าทำได้จริงหรือทำอืม
ถ้าทำได้ตาม ที่เขาเคยทำมานะพรรคที่เคยทำมานะ
อือฮึ ค่ะ
ทำได้ดีแล้วก็โอเคไม่เป็นไรหรือคุณทำดีกว่าผมยิ่งจะสรรเสริญเพราะ
อืม อืม
ประชาชนได้ผลประโยชน์
ค่ะได้ผลประโยชน์
ได้ผลประโยชน์นะฮะ
ค่ะ
ประชาชนส่วนใหญ่ได้ผลประโยชน์
แต่ว่าอาจารย์คะที่รัก ถามอาจารย์ว่า
ครับ
300 บาทเนี่ย จะทำได้จริงไหม ที่ถามแบบนี้เพราะว่ามีคนเขาพูดกันบอกว่า จะเอาเงินมาจากไหน
ครับ
อย่างไรนี่ค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้
คือ มีเกทับกันนะ
อ๋อค่ะ
บอกว่า
อืม
พรรคหนึ่งให้300อีกพรรคหนึ่งจะให้
<laughs> โอ้มีด้วยเหรอคะ
350นะ แต่ไม่บอกว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงแต่พรรคที่เขาบอกว่า
อืมอืมอืม ใช่
ถ้าเขาได้เป็นแล้วเนี่ยนะ ภายใน3 เดือน6 เดือนเนี่ย
ค่ะ
นะเขาจะทำ300เนี่ยให้ได้
อืม
โดย จะเริ่มตั้งแต่ปีไหนยังไง
ค่ะ
นะเขาพูดไว้ผมได้ฟังอยู่
อืมค่ะ
แล้วเสร็จแล้วทีนี้นี่ว่าที่มาของมันเนี่ยคือ ตอนนี้เราเก็บภาษี ของนิติบุคคลเนี่ยนะ
อืมอืม ค่ะค่ะ
ของโรงงาน
อืม
ต่างๆนี่นะ
ค่ะ
เราเก็บมา 30%
30%
นะ
ค่ะ
ทีนี้เขาจะลดให้เหลือ
อื
23% ส่วน
ม
7% นั้นให้บริษัทห้างร้านหรือโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเอา 7% เนี่ย
อืม
ไปเจือจานให้กับ แรงงาน
อืม
ลูกจ้าง
ค่ะ
มันก็ทำได้
คือหมายถึงว่า เขาประกาศขึ้นเงินเดือน
ครับ
แต่เขาจะไม่ไปเก็บภาษีกับผู้ประกอบการ
ฮะ
แบบเหมือนกับผลักภาระให้ผู้ประกอบการนะคะแต่ถ้าเกิดพรรคการเมืองได้เข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วเสนอไว้แต่ว่าไปบีบเอากับผู้ประกอบการหรือมันก็ไม่มี
อ่า อ่า
ความหมายมันก็เหมือนไม่ได้ขึ้นเงินเดือนใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่าเขาต้องบริโภคสินค้าแพงถูกไหมคะ
ใช่ถ้าเกิด คือต้องสร้างความยุติธรรม
อืม
ให้ทั้งสองฝ่าย
อ๋อ
ต้องสร้างความยุติธรรมให้สองฝ่าย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไปเอาจากนายจ้างฝ่ายเดียวเราไม่ลดลาวาศอกให้พวกนายจ้างเลยเนี่ยเขาไม่ยอมหรอก
อืม ค่ะค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม
ไป ยิ่งสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้มันเหมือน
อืม
ไปรีดเลือดกระปูนะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะเหมือนกับข่าวที่แล้วนะคะอาจารย์ที่มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะเขาบอกว่าเขาจะขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการแต่พอเขาประกาศปุ๊บสินค้าขึ้นเลย
อืม
ขึ้นล่วงหน้าเลย
มันขึ้นทุกครั้งอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะ
อืม อืม
ไอ้ที่ผมที่แปลกใจเนี่ยนะว่า
ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมพูดถึงเรื่องคมนาคม
อืมค่ะ
พวกรถประจำทงประจำทางเนี่ยนะขึ้นแต่ก่อนเนี่ยขึ้นสลึงหนึ่งขึ้น50
ค่ะ
ตังค์
อืมอืม
ประชาชนออกมาโวยนะ
ค่ะ
พวกที่มีส่วนได้เสียพวกนักวิชากงวิชาการออกมาโวยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยขึ้นไปทีละ3
ค่ะ
บาท 5 บาท
อืม ก็ไม่มีใคร
ไม่มีใครโวย
<chuckles>
ผมแปลกใจอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ย
ค่ะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
นะครับแล้วก็ทำโครงการไอ้ บริการฟรีหลายๆอย่างนะค่าน้ำค่าไฟค่ารถมงรถเมล์ฟรี
อืม ค่ะ
นี่ก็ ปัจจุบันนี้ก็ยังคงอยู่
ค่ะ
ก็ ลอกเลียนแบบมาจาก
อืม
พรรคไหนอ่ะ
อืม
ใช่ไหมตอนท่านสมัครสุนทรเวช
ค่ะ
เป็น นายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ก็ยังคงอยู่
อืม
แล้วทีนี้บอกว่าไอ้สิ่งที่ พรรคที่ใช้ประชานิยมมาก่อนบอกไม่ดีไม่ทำไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ทีนี้มันเกิด
ค่ะ อืม
เป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องคมนาคมนะ ผมเห็นหลายพรรคเสนอนู่นเสนอนี่
ค่ะ
นะครับ อย่างกาประเทศไทยมีเฉพาะกรุงเทพ
ยัง <chuckles>
นะแต่มีพรรคหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ผมขอเอ่ยชื่อก็ได้
ค่ะค่ะ
คนที่อยู่ในพรรคนั้นคือคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
อ๋อค่ะ
ออกมาพูดถึงเรื่องไอ้ รถรางไฟฟ้าเนี่ย
อืม
นะครับแล้วก็พวก รถไฟความเร็วสูง
ค่ะ
แล้วก็ระบบคมนาคมแบบใช้รางเนี่ยนะแบบก้างปลา
อืม อืม ค่ะ
ไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะไรต่อมีอะไรเนี่ย
อืม ค่ะ
เพื่อ จะ save หนึ่งเรื่อง พลังงาน
ค่ะ
นะเราจะ save พวก ซึ่งเหลือน้อยเต็มทีเรื่องน้ำมันเรื่องแก๊สเรื่องอะไรเนี่ยภายในกี่ปีมีนักวิชาการเขาออกมาพูดว่ามันจะหมดภายใน
ค่ะ อืม อืม
20-30 ปีเนี่ยนะ
<chuckles>
พอนี้ ถ้าเกิดว่าใช้เป็น พลังแสงแดดได้ยิ่งดี
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันมีผมเคยดูสารคดีของต่างประเทศมันมีแล้วนะครับในประเทศ
อืมอืม ค่ะ อืม
อียิปต์หรืออิตาลีเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
เพราะงั้นถ้าเกิดว่าใช้พลังแสงอาทิตย์ได้อะไรได้ต่อมีอะไรเนี่ยนะฮะมันก็
ค่ะ แต่
จะทำให้ เศรษฐกิจของบ้านเมืองเนี่ย
ประหยัด ประหยัดพลังงาน
แน่นอนเมื่อเงินไม่ไหลออก
แต่ ค่ะแต่อาจารย์คะ พอดีรักได้อ่านในหนังสือพิมพ์นะ
ครับ
เขาบอกว่าอย่าง ประเทศ ประเทศเยอรมัน
ครับ
ประเทศเยอรมันเนี่ย หลังจากเหตุการณ์ที่ ฟุกุชิมะที่ญี่ปุ่น
ครับ ครับ
โรงงาน
ฝึก
พลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ย
นิวเคลียร์
มันเกิดสึนามิแล้วมันก็ไม่ได้ทำไว้ป้องกันไว้ว่าถ้าเกิดสึนามิระดับนี้ค่ะคาดคะเนไม่ถึงมันก็ระเบิดพอมันระเบิดเกิดความเสียหาย
ครับ คาดคะเนไม่ถึง ครับ
คราวนี้พอมันเกิดความเสียหายเนี่ยประเทศเยอรมันเนี่ย
ครับ
เขาก็ใช้อยู่เขาก็ออกมารณรงค์ประชาชนของเขาออกมาต่อต้านเลยว่า
ครับ ครับ
ห้ามใช้ต่อแต่คราวนี้ทางรัฐบาลของเยอรมันบอกว่าเขาก็สัญญากับประชาชนว่าเขาจะไม่ใช้แต่เขาจะยกเลิกภายในปี
ครับ ครับ
2022 2022 ก็คงจะอีกประมาณ10 ปีนะคะ10 ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม
แต่ว่าเขาจะใช้พลังงานเขาเรียกอะไรคะอาจารย์โซลาร์เซลล์ค่ะแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งเขาจะสร้างค่อมรางรถไฟที่วิ่งจากอัมสเตอร์ดัมไปปารีสนะคะ
โซลาร์เซลล์ ครับ
คือมันจะวิ่งผ่านป่าเป็นป่าโบราณค่ะอาจารย์ คราวนี้ทางรัฐบาลเขาเนี่ยก็สร้างเขาเรียกอะไรหลังคา
หลังคา
ครอบ ทางรถไฟรางรถไฟไว้เพื่ออะไรเพื่อไม่ต้องตัดต้นไม้เขาว่าอย่างนั้นนะ
ครับ ครับไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่าไม่ทำลายธรรมชาติ
อ่า เป็นการไม่ต้องไปตัดต้นไม้ทิ้ง เพื่อไม่ให้มันโค่นลงมาใส่รางรถไฟเขาก็ไปสร้างหลังคาแต่การสร้างหลังคาเนี่ยเขาก็ไปติดแผงโซลาร์เซลล์
ครับ ครับ ครับ
อันตรงนี้ ถ้าเกิดเอามาใช้กับบ้านเราเนี่ย คิดว่า
คือถ้าเกิดมีการวาง
จะได้ จะทำได้ไหมคะอาจารย์
คือถ้าเกิดมีการวางแผนที่ดี
ค่ะค่ะ
นะฮะ ย่อมทำได้
อืม
นะครับศึกษาความ
ค่ะ
ที่จะ สิ่งที่ดีกับสิ่งที่เสียเนี่ย
ค่ะ
คุ้มไม่คุ้ม
อืม
นะครับอย่างกรณีพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นวิบากกรรมของประเทศญี่ปุ่นนะครับทั้งที่ว่าเขานี่นะครับ
อืม
มีแผนภูมิป้องกันเนี่ย
ค่ะ
อย่าง แน่นหนาถาวรนะครับ
อืม
อย่างดีแต่เมื่อมันเกิด สึนามินะฮะเกิดแผ่นดินไหวที่เกินขนาดเนี่ยนะครับซึ่งเขาคาดไม่ถึง
ค่ะ อื
พอเกิดคาดไม่ถึงขึ้นมาเนี่ยความสูญเสียที่เกิดขึ้นเขาก็พยายามทำทุกอย่าง
ค่ะ
อย่างย้ายคนออกนอกอาณาเขตที่มัน อยู่ในเขตอันตรายรัศมีอันตรายเนี่ยออกนอกเขต
รัศมี ค่ะ
แล้วก็เขาชดเชยบริษัทรับผิดชอบต้องชดเชย
อืม ค่ะ
นะครับอย่างกรณีอย่างนี้เนี่ยเมื่อเขารับผิดชอบอยู่อะไรอยู่เสร็จแล้วถ้าเกิดเขาแก้ไขได้ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อ ประชากรของเขาหรือว่า เกี่ยวกับ
ค่ะ
ภูมิอากาศของ ประเทศใกล้เคียงก็ดีเนี่ยนะฮะไม่ได้รับผลกระทบกระเทือนเนี่ย
ค่ะ
ถามว่า พลังนิวเคลียร์เนี่ยมีความจำเป็นไหม
ค่ะ
ผมบอกมีความจำเป็นนะครับถ้ามันไม่เกิดข่าว
อืม
ไอ้
อืม
อุบัติเหตุที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มันก็สามารถที่จะ save ค่าใช้จ่ายประหยัดค่าใช้จ่าย
ค่ะ เขาบอกว่ามันประหยัดกว่าพลังงานน้ำมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อย่างอื่นครับ
อ๋อ
อย่างอื่นเนี่ย
แต่ว่าบ้านเรามันก็มีทรัพยากรธรรมชาติเช่น
มัน
แสงอาทิตย์พลังลมพลังน้ำ
คือ
เราก็ยังสามารถจะใช้ตรงนี้
ผมเคยไปดูที่ปากช่องนะฮะ
ค่ะ
ปากช่อง
ค่ะ
มีกังหันนะฮะผลิตไฟฟ้าอยู่นั่นนะ
อืม ค่ะ
ตัวหนึ่งเนี่ยประมาณ10 ล้านมั้ง
อื
นะฮะแต่คนไทยเราเนี่ยนะ
ม ค่ะ
ผมกำลัง ติดตามเขาอยู่เพราะว่าเขาบอกว่าเขาสามารถสร้างได้ไม่เกิน3 ล้าน
อืม
ถ้าทำได้ในประเทศไทยเนี่ย ใช้กังหันลม
ค่ะ
จะดีมากๆนะฮะ แล้วก็เรามีแก๊สนะครับมีไบโอดีเซลนะฮะที่
ค่ะ อืม
สามารถทำ ดีเซลได้จากพวกพืชพวกอะไรตรงนี้อะไรนะฮะทดแทน
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
น้ำมันที่มาจากใต้ดินนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็นี่ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าของประเทศเรา
ค่ะ
ถ้าทำได้ก็จะดีมากๆเพราะมันจะรักษา สภาพของสิ่งแวดล้อม
อื ม
นะฮะ
ค่ะ
แต่ถามว่าโครงการนิวเคลียร์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเนี่ยนะครับ เราศึกษาให้แน่แท้มีคนรู้จริงนะครับแล้วก็
ค่ะ
พวกวิศวกร
อืม
เกี่ยวกับการก่อสร้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีแผนภูมิที่ดีมีการ
แต่ว่า
ป้องกันที่ดีแล้วเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะใช้นิวเคลียร์เพราะว่ามันลงทุนน้อย
ค่ะ อืม แต่ว่าอาจารย์คะ เท่าที่ เอ่อ ได้ติดตามเจ้านายไปลงพื้นที่อะนะคะ
ครับ
บางครั้งนะคะไปทำข่าวทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จะเห็นได้ว่าอย่างต่างจังหวัด จังหวัดกาฬสินธุ์เขาออกมาโวยวายเขาบอกว่า
ครับ
เนี่ย มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง กำลังจะ ใช้นโยบายสร้างโรงงานนิวเคลียร์แต่ถ้าว่าเอามาสร้างที่นี่หรือว่าจะมีการสร้างที่นี่เราจะไม่เลือกพรรคนี้
ครับ
นี่เป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนนะคะว่าเขายังไม่พร้อมที่จะรับแต่ว่า ถ้าเกิดพรรคการเมืองพรรคนั้นน่ะ มีข้อมูลมีรายละเอียดที่จะนำเสนอหรือว่ายังไม่มีพรรคไหนที่จะคิดจะทำ
ครับ
ตรงนี้ก็คงจะ
ก็
นำเสนอได้
เกี่ยวกับเรื่องนโยบายพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
ผู้ที่ไม่รู้จริงเนี่ย
ค่ะ
ผมจะ ยกเปรียบเทียบ กับวิชาที่เรียน
ค่ะ
นะฮะ แม้กระทั่งครูบาอาจารย์นะที่ผมเคยคุยซึ่งเขาไม่ได้เรียนกฎหมายเขาก็บอกว่ายาก
ค่ะ อืม
มันยากเพราะปากคนนี่แหละ
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะตัวเองนี่ไม่รู้จริง
ค่ะ
เห็นตอนตำรามัน
อืม
หนามันเยอะมันมากเนี่ย
ค่ะ
เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยผมบอกว่าถ้าเรารู้แก่นแท้ของมัน
ค่ะ
สัมผัสมันได้เห็นมันได้อ่านมันนะครับด้วยตัวของตัวเองแล้วเนี่ยมันไม่ยากเกินเหตุนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ว่า เวลาจบออกมาแล้วอะไรแล้วเราก็มาเปิดตำรา
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยว่าในกรณีที่ ชาวกาฬสินธุ์ใช่ไหม
ค่ะ
ที่จะไม่เอาโรงงาน
ค่ะ
นะฮะ นิวเคลียร์ทีนี้ถ้าเกิดว่า ผู้ที่จะคิดจะสร้าง
ค่ะ
นะครับมีข้อมูลที่ดีไปให้เขารู้เสร็จแล้วทีนี้เนี่ย ประชาชน อยู่ในตัวจังหวัดนั้นแหละ
ค่ะ
จะได้ผลประโยชน์อย่างมหาศาลนะฮะเหมือนอย่าง
อืม
เราไป อาศัย เพื่อนบ้านอย่างเงี้ยอย่างพม่าอย่างเขมรอย่างลาวนี่นะครับเราไปอาศัยกระแสไฟฟ้าเขาเงินมันก็ไหลออก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่พอ เรามาเก็บส่วนต่างส่วนอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะมันคุ้มทุน
ค่ะ
ดีกว่าสร้างเอง
อืม
เพราะเขามีแหล่งวัตถุดิบที่จะผลิต
ค่ะ ค่ะแต่ว่า
นี่
<laughs> แต่ว่าเราก็ไปไกลนะคะอาจารย์เรื่องพลังงานนิวเคลียร์แต่ว่าก็ยังไม่เคยเห็น
ครับ
พรรคการเมืองไหนเสนอนะคะยังไม่มีพรรคไหนเสนอนะคะว่า
ครับครับ
แต่ว่าอาจารย์ก็ให้ความรู้ว่าที่พูดอย่างนี้เพราะว่า ถ้าจะใช้มันก็ต้องศึกษาหรือว่าต้องมีข้อมูล
ครับ
ให้ประชาชน
คือ
เข้าใจก่อนแต่ว่า
มันไม่ต้องอย่างพลังงานอื่นเนี่ยเราไปอาศัยธรรมชาตินะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างแสงอาทิตย์เนี่ยถ้าเมฆมันหมด
อืม
บดบังล่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมมันไม่สามารถเก็บให้ยืนยาวได้ล่ะ
ค่ะ
หรือว่าวัตถุดิบไม่พอผลิตอ่ะ
ค่ะ
จะเป็นยังไงพลังงานอย่างอื่นเนี่ยมันต้องอาศัยธรรมชาติ
อืม ค่ะ
แต่ทางไอ้นิวเคลียร์เนี่ยมันทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ว่า ผมก็ยังว่าถ้าเกิดว่ามีคนรู้จริง
ค่ะ
แล้วก็ระบบป้องกันเนี่ย
อืม
ระบบ Security เนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะช่วย
ค่ะ
เกื้อหนุนได้เยอะเนี่ยเราก็ว่าควรจะทำ
ก็ ค่ะก็เห็นหลายๆพรรคนะคะก็จะเสนอเกี่ยวกับ เรื่อง ทางการสร้างแหล่งพลังงานทดแทนแล้วก็บอกว่าจะสร้างเกี่ยวกับสาธารณูปโภคคืออาจจะมี โลจิสติกหรือว่าอาจจะมีรถรางหรือว่าอาจจะมี การสร้างรถไฟเชื่อมระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้เป็นนโยบายที่นำเสนอ ยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าวันนี้นะคะอาจารย์ รักอยากจะเรียนท่านผู้ชมนะคะว่า แต่ละพรรคเนี่ยมีนโยบายที่นำเสนอคล้ายๆกัน
ครับ
แต่การที่นำเสนอคล้ายๆกันน่ะจะปฏิบัติได้ไหมจะอย่างไรค่ะช่วงหน้าเรามาพบกับเราอีกนะคะกับท่านอาจารย์พิชาค่ะกับเราอีกนะคะพักสักครู่ค่ะ
Slim Herbal Capsule หรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชาย ขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด 7 วันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหาร ราคารวมค่าส่ง 1,500 บาท 083 705 1234 แล้วก็ 083 706 1234
การดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จต้องขยันและอดทนที่สำคัญต้องมีที่ปรึกษาที่ดีด้วย
ที่เข็มประสบความสำเร็จ ส่วนหนึ่งก็ได้หมอช้างนี่แหละค่ะให้คำแนะนำที่ดีกับเข็ม
ผมยินดีพยากรณ์ให้ทุกเรื่องโทรหาผมหมอช้างทศพรศรีตุลา
โทร 1900111067
ถ้าคุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้ ลืมกุญแจไว้ในห้องพัก ลืมกุญแจไว้ที่ทำงาน หากุญแจไม่เจอจำไม่ได้ว่ากุญแจอยู่ที่ไหน ปัญหาวุ่นวายเหล่านี้จะหมดไปกับตัวล็อกประตูอัจฉริยะ Hanil Security ทั้งรุ่น Gateman และรุ่น Choice ตัวล็อกประตูอัจฉริยะ Hanil Security ติดตั้งง่ายสะดวกรวดเร็วใช้งานได้ทันที กับคุณสมบัติพิเศษ แป้นกดแบบทัชสกรีน ล็อกอัตโนมัติเมื่อปิดประตู ใช้งานได้ทั้ง 2 ระบบทั้งแบบ smart key และแบบ password เรืองแสงมองเห็นในความมืด มีระบบตรวจจับความร้อนและแรงสั่นสะเทือนเมื่อเกิดเพลิงไหม้หรือแผ่นดินไหว และพิเศษสุดสำหรับข้อเสนอที่ไม่ควรพลาดสำหรับตัวล็อกประตูอัจฉริยะรุ่น Choice ราคาเพียง 9,900 บาท 30 สายแรกที่โทรเข้ามา รับเพิ่ม smart key อีก 3 อันฟรีทันที สำหรับรุ่น Gateman ราคาเพียง 11,900 บาท 30 สายแรกรับฟรี smart key เพิ่มอีก 1 ตัว หมดปัญหาเรื่องกุญแจ เมื่อใช้ตัวล็อกประตูอัจฉริยะโทร 088-497-1551 088-497-1551 97 1551
เรื่องทำมาค้าขายจะรุ่งหรือไม่บอกยากนะคะดูอย่างคุณปุ๊กสิคะจบจากเมืองนอกแต่กลับมาขายก๋วยเตี๋ยวจะรวยใช่
เรื่องค้าขายนะคะ ต้องเก่งปุ๊กก็ได้คุณปูนี่แหละค่ะ เป็นที่ปรึกษาเรื่องดวงให้ปุ๊ก
อยากรู้ดวงชะตาโทรหาปูสิคะ
โทร 1900111473
โหลูกค้าเยอะเนอะ
ก็ได้คำแนะนำดีๆจากพี่ปูนี่แหละค่ะ
ดวงหนูถูกโฉลกค้าขายร่ำรวย
แล้วเรื่องความรักของหนูล่ะคะ
กำลังจะมีข่าวดีเร็วๆนี้แหละทุกคำถามปูมีคำตอบให้คุณเสมอ
โทร 1900111473
ค่ะอยู่กับเราช่วงที่2นะคะค่ะก่อนที่จะ ไปสนทนากันต่อนะคะก็มี สินค้าที่จะ สนับสนุนรายการที่จะ บอกกล่าวให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะคะก็คือเรามีสินค้าสนับสนุนรายการคือสมุนไพร ลดไขมันสูตรดร.วิบูลย์นะคะค่ะที่ท่านเห็นที่หน้าจอละค่ะเป็นกระปุกเล็กๆนี่แหละค่ะก็เป็นสมุนไพรไทยล้วนๆที่ใช้สำหรับ คนที่มีพุงมีไขมันเยอะแล้วก็คนที่ไม่ต้องการให้ไขมันอยู่ในร่างกายนะคะเพราะว่าไขมันไม่ได้เป็นประโยชน์มากนะคะเพราะว่าถ้ามันเกินแล้วมันก็จะทำให้เป็นอันตรายท่านหญิงท่านชายนะคะที่เป็นโรคเกี่ยวกับไขมันเป็นคนที่มีพุงเยอะสามารถใช้ได้ผลดีเลยค่ะใช้ต่อเนื่อง7วันเห็นผลนะคะไม่มีผลข้างเคียงไม่ปวดมวนในท้องไม่เป็นอันตรายใช้ประจำเป็นยาอายุวัฒนะค่ะ ท่านที่สนใจก็ โทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ที่เราโชว์ไว้ที่หน้าจอนะคะค่ะก็มีหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะที่ เป็นงานเขียนของท่านดร.วิบูลย์แช่มชื่นนะคะ ท่านก็ได้เขียน เป็น Pocket Book นะคะเป็น Pocket Book แต่ว่า ท่านเอามาจากบทบรรณาธิการที่ท่านเขียนลงในหนังสือพิมพ์ไทยเรดนิวนะคะท่านเอามาเรียบเรียงเพื่อให้ พี่น้องพวกเราเนี่ย ที่รักประชาธิปไตยหรือว่า